นกกระจิบแห่งลานวัดในค่ำคืนก่อนวันสังขารล่องณใจกลางเมืองเชียงใหม่วัดเจดีย์หลวงเก่าแก่งโดงามตั้งตระหง่านอยู่ใต้แสงจันนวลฝูงนกกระจิบตัวน้อยนามว่ามีนาและเพื่อนๆเกาะอยู่บนกิ่งก้านสาขาของต้นโพใหญ่ที่แผ่ร่มเงาเหนือลานวัดเสียงสวดมนต์อันไพเราะจากภายในวิหารเริ่มดังก้องกังวานออกมามีนาและเพื่อนๆเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจราวกับกำลังรับฟังถ้อยคำศักดิ์สิทธิ์ที่ลอยมาตามลมเมื่อบทสวดมนต์ดำเนินไปเรื่อยๆมีนาก็เริ่มส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วประสานไปกับเสียงสวดนั้นเพื่อนๆของมันก็ร้องตามกันมาเสียงเล็กๆเหล่านี้ผสมผสานกับเสียงสวดมนต์สร้างบรรยากาศที่เปี่ยมด้วยศรัทธาและความสุขชาวเมืองที่มาร่วมพิธีต่างเงยหน้ามองขึ้นไปบนต้นโพพวกเขายิ้มแย้มเมื่อได้ยินเสียงนกกระจิบขับขานราวกับว่าธรรมชาติกำลังร่วมเฉลิมฉลองการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รุ่งเช้าของวันปีใหม่ไทยแสงตะวันอ่อนๆสาดส่องทั่วลานวัดชาวบ้านพากันนำขันน้ำอบหอมกรุ่นมายังโบสถ์เพื่อร่วมพิธีสรงน้ำพระหัตถ์พระเจ้ามีนาและเพื่อนๆบินวนอยู่เหนือโบสถ์อย่างร่าเริงพวกมันเห็นผู้คนค่อยๆรินน้ำอบลงบนพระหัตถ์ของพระพุทธรูปอย่างอ่อนโยนและเคารพทันใดนั้นชื่นก็เริ่มบินวนเป็นวงกลมเหนือผู้คนปีกเล็กๆของมันโบกสะบัดราวกับกำลังโปรยน้ำมนต์ทิพย์จากฟากฟ้าลงมาอวยพรเพื่อนๆของมีนาก็บินตามกันมาพวกมันส่งเสียงร้องเจ้ยแจ้วอย่างต่อเนื่องราวกับกำลังขับขานบทเพลงแห่งความสุขและความอุดมสมบูรณ์ให้กับเมืองเชียงใหม่ผู้คนที่เห็นภาพนั้นต่างพากันยิ้มแย้มและพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือนิมิตแห่งความชื่นบานเชียงใหม่ของเราจะอุดมสมบูรณ์ตลอดปีแน่นอนมีนาและเพื่อนๆยังคงบินวนต่อไปในท้องฟ้าสีครามสดใสเหนือวัดเจดีย์หลวงที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะเป็นการเริ่มต้นปีใหม่ที่เปี่ยมด้วยความหวังและพรชัยอันเป็นมงคล